รถ SUV สภาพสวยขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Gear Auto ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีสุดๆค่ะ มีบลูทูธด้วยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ สองวันก็ทราบผลแล้วค่ะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะคันนี้ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี ไซน์นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ